ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้าเองครับขอพี่น้องยืนขึ้นครับขอพี่น้องยืนขึ้น พี่น้องครับอาทิตย์ที่ผ่านมา เราเดินในทางของพระเยซูอย่างเที่ยงตรงหรือเปล่าครับ เราเพ่งมองพระเยซูหรือเปล่าครับ เอเมนไหมครับ และในอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์เทศกาลที่มีแต่ความสนุกสนาน ผมเชื่อว่าพี่น้องของเราทุกคนจะเดินในทางของพระเยซู เราจะมุ่งตรงไปที่พระเยซูเราจะมองพระเยซูและให้พระเยซูนำหน้าเราเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับเราจะกลับไปเป็นเด็กระวีอีกครั้งหนึ่งเราจะ เดินด้วยกันกับพระเจ้าของเรานะครับให้พระเจ้ามีชีวิตชีวาในเรา สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ พี่น้องหาที่ว่างเลยนะครับเดินกับพระเยซูด้วยกัน
จะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา องค์บรรเทา แม้กำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเดินในทางของพระเยซูของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
เป็นนกอินทรีด้วยกัน
เรา จะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวเอาไปหวั่นไหว มีกำลังสู้ สู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเป็นเหมือนนกอินทรี
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรงโอ้โห แม้ ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว
เอเมน
ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเป็นเหมือนนกอินทรีอีกครั้งหนึ่ง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรงโอ้โห แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวเอาไปหวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
ตบมือถวายแด่พระเจ้าด้วยกัน
Amen.
พี่น้องครับนกอินทรีบินยังไงครับ ตอนที่มันอยู่เหนือพายุมันทำยังไงครับ มันกางอย่างนี้ใช่ไหมครับมันเหินอยู่เหนือลมนะครับมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้นกกระจอกนะครับอย่าให้เราเป็นนกกระจอกให้เราเป็นนกอินทรีนะครับบินอยู่เหนือลม
อย่างนี้ก็มี
เอเมนไหมครับเรามีกำลังในพระเจ้าด้วยกันเอเมนไหมครับ
แม่
ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ครับเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และก็น่ายำเกรง
Amen.
พระเจ้าของเรารักษาพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับเราความรักของพระองค์ก็มั่นคงกับเราทุกวันเอเมนไหมครับพระพรของพระเจ้าใหม่ทุกเช้าเอเมนไหมครับ
Amen.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่รักษาพันธสัญญารักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าผู้ที่อยู่ในทางของพระองค์พระองค์จะดูแลเราเอเมนเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเยซูของเราเป็นพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระเยซูเป็นพระเจ้า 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 พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซู พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้า
จงชื่นชมยินดี
จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์
ฮาเลลูยา
จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์พระสันติสุ แห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์
ทุกร้อนมอบให้กับพระองค์
ทุกร้อนในสิ่งใดๆแต่ทุกสิ่งต่อพระองค์อย่าทุร้อนในสิ่งใดๆแต่ทุกสิ่งต่อพระองค์
สันติสุขแห่งพระเจ้า
สันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์
จงยินดี
จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์
ร้อน
อย่าทุร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลสิ่งต่อพระองค์ อย่าทุร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลสิ่งต่อพระองค์ สุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ แห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์
พระเจ้าเป็นความรอดของเรา
พระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะว่าใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะว่าใจและไม่กลัวเลยลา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  ลา
ความรอดของเรา
พระเจ้าความรอดของข้าข้าจะว่าใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะว่าใจและไม่กลัวเลยลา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  ลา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  ลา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 
พระเจ้า
ดูเธอพระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะไว้ว่าใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะไว้ว่าใจและไม่กลัวเลยลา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  ลา
ดวงใจของข้า
หัวใจของข้า ผ่านร้อ นรนเป็นโลกด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟที่ไม่ได้ไปสิ้นสุด
โอ้ฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
ดวงใจของข้า
หัวใจของข้า เผาผลาญร้อนรนเป็นโลกด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟที่ไม่ได้ไปสิ้นสุดโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
ดวงใจของข้า
หัวใจของข้า เผาผลาญร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟที่ไม่ได้ไปสิ้นสุด โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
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 เอเมน
เอเมนเอเมนฮาเลลูยา
พี่น้อง ยกเสียงของเราขึ้น
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
อธิษฐานสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์โอ้พระเจ้าสรรเสริญพระขอพระองค์
โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าใช่แล้วพระเจ้าเป็นกำลังเป็นความรอดของเราทั้งหลายหัวใจของเราได้รับการพลิกฟื้นมาจากพระองค์
โอ้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ เอเมน เอเมนเราสรรเสริญพระเจ้าพระบิดา
เราขอบพระคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยาเอเมน
เราขอบพระคุณพระองค์
ฮาเลลูยา
ให้แต่ละวันที่เราเดินกับพระองค์นั้นมีกำลังที่ในพระองค์
ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ข้าแต่พระเจ้า
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้า
ขอประทานแสงสว่างในชีวิตของเราเพื่อเราจะเดินตามพระองค์อย่างใกล้ชิดข้าแต่พระบิดาเจ้า
ฮาเลลูยา เอเมน ฮาเลลูยาโอ้พระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระองค์
ฮาเลลูยา
โอ้พระเจ้าพระบิดา
ฮาสรรเสริญพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ที่เราสมควร
ฮาสรรเสริญพระเจ้า เอเมน
ที่จะสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระพรในชีวิตของเราเราขอบพระคุณพระเจ้า
เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา
ขอบพระคุณพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าเต็มล้นเหนือฟ้าสวรรค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์และพระสิริของพระองค์ก็ปรากฏในชีวิตของเราเราขอบพระคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอเมน เอเมน
เราขอบพระคุณพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระสิริของพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา พระสิริ โอ้พระสิริ พระเจ้าจอมราชา
ยกหัวใจยกจิตวิญญาณของเราถวายพระสิริแด่พระเจ้า
บ ริสุทธิ์งดงามสง่า จงร ชา ของเรา
บอกกับพระองค์ว่าพระสิริเป็นของพระองค์
สิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา
เราจึงก้มกราบพระองค์
เราจึงก้มกราบเชิดชู นมัสการด้วยความที่ยกย่องและบูชา เรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
ประกาศพระสิริของพระเจ้าด้วยกันพระสิริโอพระสิริ
สิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามแสนงาม จอมราชา ของเรา
เราจึงก้มกราบพระองค์
เราจึงก้มกราบเชิดชู
สรรเสริญพระนามพระองค์ด้วยกันฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
น มั ส การ ด้วยวิญญา ณที่ยกย่องและบูชา เมื่อเรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรร
เราจึงก้มกราบพระองค์สรรเสริญนมัสการ
ค์ เราจึงก้มกราบเชิดชู นมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา เมื่อเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรร
ยกมือของท่านขึ้นนมัสการพระองค์
ค์ ยกมือของท่าน ถวายเกียรติราชา
ฮาเลลูยาสรรเสริญ
ถวายบันทมกลมกราบวันชาสรรเสริญ องค์ผู้ทรงราศี อาศัย
ยกมือของท่านขึ้นนมัสการพระองค์ เอาพี่น้องยกมือเรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน เราถวายเกียรติแด่ราชาผู้ยิ่งใหญ่ของเราเรานมัสการพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พระสิริเป็นของพระองค์สง่าราศีเป็นของพระองค์ความงดงามในสวรรค์และความงดงามบนแผ่นดินโลกเป็นของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ จิตข้าสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา จิตของเราจึงสรรเสริญพระเจ้าจิตข้าสรรเสริญพระองค์ จิตข้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
ข้าสรรเสริญ พระเจ้า องค์พระ ผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ ข้าสรรเสริญ พระเจ้า องค์พระ ผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่
พี่น้องให้เราถวายเกียรติแด่พระเให้เราอธิษฐานสรรเสริญพระนามพระองค์
ฮาเลลูยาพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาพระองค์พระองค์
ให้เรายกย่องพระองค์เพราะพระเจ้าพอพระทัยผู้ที่สรรเสริญยกย่องนมัสการพระองค์
ฮาเลลู ยาฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ โอ้ พระเจ้าสรรเสริญพระองค์
โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า
พระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตของเรา
โอ้ เอเมน
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
ฮาเลลูยา เอเมน
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้สรรเสริญนมัสการพระองค์
ฮาเลลูยาเอเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเอเมน
พระองค์ได้ตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายและพระองค์ก็คืนพระชนเพื่อเราทั้งหลายพระองค์เอาชนะความบาปแล้วพระองค์มีชัยชนะเหนือโลกนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้า
ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ฮาเลลูยา โอ้เราสรรเสริญเราสรรเสริญพระองค์
เราจะมีชีวิตที่มีชัยชนะได้โดยพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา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  โอ้
สรรเสริญพระองค์
พระเจ้าเราขอบพระคุณ
ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าให้แต่ละวันที่เราจะมีชีวิตมีชัยชนะข้าแต่พระบิดาเจ้า
เอเมน ฮาเลลูยา
ข้าแต่พระบิดาเจ้าและพระพรของพระองค์จะเต็มล้นในชีวิตของเราทั้งหลาย
เอเมน
เราขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้ารักษาสัญญาของพระองค์เสมอ
ฮาเลลูยา เอเมน เอเมน
เอเมนขอบพระคุณพระเจ้าเพียงแต่ลูกเชื่อฟังพระองค์เพียงแต่ลูกวางใจในพระเจ้า
ฮาเลลูยา เอเมน เอเมน
และอธิษฐานกับพระองค์ติดสนิทกับพระองค์พระองค์จะทำให้เราเกิดผลเอเมนขอบพระคุณพระเจ้า
เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยา
เอเมนขอบพระคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระ
เราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเม น ขอพี่น้องตบมือและบอกพี่น้องข้างๆว่าพระเจ้ารักคุณพระเยซูรักคุณ
เอเมน พระเจ้ารักคุณพระเจ้ารักคุณพระเจ้ารักคุณ
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนลมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์